เห็นข่อยบ่พี่น้อง กินข้าวเด้อ กินก้อยเด้ ซื้อเพิ่นเด้อจ้ามื้อนี้ ก้อยขม มานั่งโต๊ะนี่เพราะว่าหมาน้อยหลายค่ะพี่น้อง นั่งพื้นไม่ได้เลย นั่งพื้นนี่ก็วุ่นวายบักคักเลย โอ้ย เด้อค่ะ กินก้อยนำกัน แซ่บๆ มานี่ ง่ายๆ จักสิว่ากินข้าวเช้าหรือกินข้าวสาย สายแล้วพี่น้อง สายแล้วนะคะวันนี้ ผักอันอิหยังวะ โหระพา โหระพา แล้วก็มีกะหล่ำ อันนี้จากร้านให้มา ร้านลาบก้อย อุ้ย อิหยังนี่ เสา <laughs> เสา โอเค มาค่ะพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ ได้ไหมนี่ ป๊าด เป็นตาแซ่บบักคัก ทางใดกินข้าวแล้ว มาเด้อ กินนำกันจ้า ก้อยขม คัก มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน มาหลายพี่น้อง มาหน่อย ขออภัยเพิ่นท่านใดที่บ่ทานดิบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ คำยังไง ยุงจับหน้าเขาบ่ อุ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วเด้อมัน เผ็ดค่ะ ใส่หมกพริกหลายโพด ว้าเผ็ด หมาก็หลายค่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตนั่งแนวนี้ หมามันจองขา โอ้ย ก็สิโป้แล้วเนาะ โอ้ เผ็ด กัดบักพริกไปหลายหน่วยโพด เผ็ดแล้วบัดนี้ โอ้ย น้ำตาแตก ข่ากับเผ็ด ไปแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บคัก